สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 ตุลาคม 2568 นะครับ เรามาดูสัญญาณของ set ในวันนี้นะครับ ว่าเป็นแนวโน้มใด
เปิดแอปขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
ปรากฏว่านะครับ set ติดลบไป 11.84 จุดนะครับ สัญญาณของ set เช้านี้ร่วงลงมานะครับ set อยู่ที่ 1,303.80 จุดนะครับ แล้วก็ตลาด MAI นั้นก็บวกอยู่เล็กน้อย 0.12 จุดนะครับ อยู่ที่ 226.90 จุดนะครับ ราคาไซด์เวย์นะครับ ราคาทองคำดูเหมือนว่าจะกลับบวกขึ้นมานะครับ มีโอกาสบวกขึ้นมาอยู่ที่ 3,939.17 ออนต่อดอลลาร์นะครับ น้ำมันก็บวกขึ้นมานะครับ เป็นสัญญาณบวก แต่ว่า set ดันติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปเก็งกำไรจาก Most Active Volume กันนะครับ แล้วก็ดูแนวโน้มว่าตัวไหนควรที่จะชะลอการลงทุน และตัวไหนที่ควรที่จะกลับมาลงทุนนะครับ แม้ว่าวันนี้นะครับ ราคาของ volume เล็กน้อยนะครับ แต่ตัวที่ ดูเหมือนว่า บวกพุ่งขึ้นมาสวนกระแสนะครับ ตัวแรกก็คือ BANPU นะครับ BANPU กลับมาได้หรือยัง และจะเติบโตไปอย่างไร แล้วก็เก็งกำไรได้หรือไม่ เดี๋ยวไปดูกัน วันนี้BANPUบวกขึ้นมา 0.56 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่4บาท86 สตางค์นะครับสำหรับBANPUนะครับ โดยBANPUนั้น 3 เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบไป 1% นะครับ แต่ว่า 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 7% แต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมาถึง 11.42% ทีเดียวนะครับ PE ยังไม่มีนะครับ แต่ว่ามี yield อยู่ที่ 6.98% นะครับ แล้วก็มี EPS ที่ ติดลบ 0.14 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.12 สตางค์ต่อหุ้น ยังไงก็ไปดูBANPUกันหน่อยนะครับ สัญญาณกราฟของBANPUนั้นดูเหมือนว่าราคาจะทะลักพุ่งขึ้นมาอย่างชัดเจนและรุนแรงนะครับในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่ามี volume เข้านะครับ เป็น volume Most Active Volume เยอะทีเดียวนะครับ วันนี้มี volume ตั้ง 337.39 million นะครับ แล้วก็ สัญญาณเป็นสัญญาณขาขึ้นนะครับ แล้วก็ ราคา มีจังหวะของ Parabolic SAR รองรับ แล้วก็ยืนเหนือเส้น200วันนะครับ แสดงว่าในวันถัดไปโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นต่อมีสูงครับเพราะเป็นแท่งเทียนเขียวยาว ยืนยันขาขึ้นด้วย MACD ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero ยืน MACD Oscillator อยู่ในฝั่งแดนบวกนะครับ เพราะฉะนั้น RSI ชี้พุ่งขึ้นไปนะครับที่ 65.37 นะครับถือว่า ท่านที่ ชอบบ้านปูก็ กำลังจะทำกำไรกลับขึ้นไปนะครับสำหรับบ้านปูแล้วก็ ตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ 4.86 นะครับแนวรับอยู่ที่ 4.86 แต่ว่า ราคายังคงมีโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อนะครับและจะขึ้นไปสูงสุดนะครับที่ราคา5บาท24 สตางค์นะครับ ท่านต้องอดทนและทนถือขึ้นไปให้ได้5บาท24 สตางค์ถึงค่อยพิจารณาต่อไปดูจากการเคลื่อนที่นะครับต่ำสุดขึ้นสูงสุดสูงสุดก็ลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็ต้องเด้งกลับขึ้นไปที่สูงสุดนี่คือวัฏจักรของราคานะครับนี่คือจังหวะที่จะเก็งกำไรนะครับท่านนักลงทุนครับบ้านปูมีโอกาสทำกำไรกับท่านนักลงทุนแล้วนะครับ ถัดมาตัวที่2นะครับยังคงเป็น TTB นะครับ TTB วันนี้นะครับยังคงไม่บวกไม่ลบนะครับราคาที่ 0.00 สตางค์ โดยนะครับราคาอยู่ที่ 1.85 บาทนะครับ ไปดูว่า 3 เดือนที่ผ่านมานะครับเขาก็ลบไป 3% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 2% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลบไป 0.0 0.54% นะครับสำหรับ TTB นะครับ มี PE อยู่ที่ 8.59 เท่านะครับแล้วก็มี yield ที่ 7.20% มี EPS ที่ 0.1 สตางค์แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.07 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะกราฟของ TTB เข้ามาเป็นอันดับ 2 นะครับของ Most Active Volume นะครับ วันนี้ราคาย่อแล้วก็ sideway ออกด้านข้างแต่ยังยืนอยู่ฝั่งด้านบนของ Bollinger Band นะครับ ยังยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ sideway ถึง sideway up มีโอกาสดีดกลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นยังมีตัว indicator ตัวสำคัญอีก 2 ตัวคือ MACD และ RSI ที่ต้อง มองอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น MACD บอกว่ายังคง sideway up ขึ้นไป RSI ก็ sideway ด้านข้างเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็ต้องลุ้น RSI นะครับให้พุ่งขึ้นไปแม้ว่า RSI ตอนนี้อยู่ที่ 44 จุดก็ตามนะครับอยากให้พุ่งขึ้นไปที่ 50 จะถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจนแต่เราดูจากแนวโน้มนะครับเพราะฉะนั้นต่ำสุดต้องขึ้นไปสูงสุดเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะเก็งกำไรหรือทำกำไรต่อไปก็มีสูงนะครับสำหรับ TTB นะครับ ก็ขอว่าให้เก็งกำไรต่อไปนะครับสำหรับ TTB นะครับ ถัดมานะครับตัวที่ 3 นั่นก็คือ BPP นะครับ BPP หรือบ้านปู Power นะครับโอ้โหขึ้นมาพร้อมกันกับบ้านปูตัวแม่เลยนะครับ BPP นี่ราคารู้สึกว่า 2 ตัวนี้มีข่าวดีนะครับราคาบวกขึ้นไป 2.50 บาทเลยทีเดียวนะครับบวกขึ้นไปอย่างชัดเจนและรุนแรงนะครับราคาอยู่ที่ 12.70 สตางค์นะครับ พุ่งขึ้นไปอย่างชัดเจนนะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกขึ้นไป 68% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 55% 1 week ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไปอีก 19%โอ้โห ตัวนี้ให้กำไรสูงสุดเลยนะครับ PE อยู่ที่ 16.08 เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ 5.88% นะครับ มี ETS มี EPS นะครับ บวกอยู่ 0.61 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.25 สตางค์นะครับ โอ้ถือว่าโตอย่างชัดเจนและรุนแรงนะครับ ไปดูกราฟนะครับของตัวนี้กันนะครับ เราเพิ่ง เป็นจังหวะที่กำลังจะพุ่งขึ้นต่อ แล้วก็ใกล้ที่จะกลับมา XD ครั้งหนึ่งสำหรับ 3 เดือนถัดมานะครับ อาจจะต้องจับตาดูนะครับผลการดำเนินงานล่าสุดของ F45 นะครับ ตอนนี้ราคา เป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็ดูจากแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างบ่งบอกว่าราคาในวันถัดไปจะเปิดพุ่งทะลุ ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เราไม่สนใจเซ็ตจะบวกหรือจะลบ แต่เมื่อราคาจะพุ่งขึ้น แน่นอน volume ต้องทะลักเข้ามานะครับ volume อยู่ที่ 41.18 million แล้วก็ MACD ชี้ขึ้นนะครับ เป็นสัญญาณของการขึ้นต่อ แล้วก็ RSI ชี้ขึ้น ยืนอยู่เหนือเส้น 50 ยืนเหนือเส้น overbought ด้วยนะครับ ขึ้นไป oversold นะครับ อยู่ที่ 77.42 จุดนั่นเองนะครับ แต่ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ เพราะว่า ดูแนวโน้มแล้ว RSI จะขึ้นไปที่ 80-90 นะครับสำหรับ BPP นะครับ ยินดีด้วยกับท่านที่ ลงทุนในตัวนี้นะครับ เก็งกำไรได้ต่อไป ตอนนี้ ราคาอยู่ที่ 12.60 นะครับ มีโอกาสทำไปทำกำไรต่อที่ 12.12 นะครับ ราคาอยู่ที่ 12.80 ราคาที่จะไปสูงสุดคือ 12 มันขึ้นไปสูงสุดแล้วนะครับ โอกาสถัดไปก็อยู่ที่ 13 บาทนะครับ ขึ้นไปอีกเพราะว่าโอ้โหเขาเปิดกระโดดสูงขึ้นมาทีเดียวนะครับ นี่คือจังหวะที่ขึ้นมานะครับเขาเปิดกระโดด โอ้โหมีช่องเยอะเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเขาเปิด gap อย่างนี้หมายความว่าราคาต้องพุ่งขึ้นต่อนะครับเราก็ไปดู time frame week ยืนยันว่าโอกาสที่จะทำกำไรขึ้นไปที่ ต่อนั้นจะไปอีกเท่าไหร่นะครับ ปรากฏว่าราคามีโอกาสขึ้นไปทดสอบเส้น 200 วันนะครับ ราคาจะขึ้นไปทดสอบเส้น 200 วันนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะขึ้นไปที่เส้น 200 วันก็คือที่ 13 บาท 11 สตางค์นะครับ ก็มีโอกาสลุ้นต่อไปนะครับสำหรับตัว BPP นะครับไปที่ 13 บาท 11 สตางค์นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ Time Frame Week บอกอย่างนั้นนะครับ ก็ทางทุนก็อดทนถือต่อไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ ราคาจะใช้ Sideway up ขึ้นไปนะครับโอ้ยินดีกับท่านที่ถือ BANPU แล้วก็ BPP ด้วยนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้ย่อตามเซตนะครับก็คือ WHA นะครับราคายังคงลงต่อแล้วก็ติดลบไป 0.02 สตางค์นะครับราคามาอยู่ที่ 3.2 อาจจะ 3.28 บาทนะครับสำหรับ WHA ยังคงบอกว่าต้องช้อนนะครับ ราคาย่อลงเราต้องช้อนนะครับสำหรับตัว WHA เนื่องจากว่า 3 เดือนก็ติดลบไป 7%นะครับ 1 เดือนก็ติดลบไป 8% 1 วีคที่ผ่านมาก็ลงไปอีก 7%นะครับ PE อยู่ที่ 10.36 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 5.78%นะครับ ส่วน EPS อยู่ที่ 0.20 สตางค์นะครับ แล้วก็มีการปันผลมาผ่านมาแล้วที่ 0.12 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะว่าถึงจังหวะที่จะช้อนแล้วพองพึงพอใจได้หรือยังนะครับ ดูแนวโน้ม sideway ออกด้านข้าง ตอนนี้ก็คือกำลังจะดีดกลับขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องช้อนนะครับ ราคาช้อนนะครับต้องช้อนเพราะว่า WHA มีแนวโน้มแล้วก็การทำงานที่กำลังเป็นคุณ แล้วก็จะทำกำไรต่อไป แล้วก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ 4 บาทนะครับในอนาคตอันใกล้นะครับน่าอีกประมาณเดือนถึง 2 เดือนข้างหน้า น่าจะเป็นต้นปีใหม่นะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นไปที่ 4 บาทนะครับ ตอนนี้เห็นโอกาสช้อนหรือยังครับ ดูได้จากอะไรครับ RSI กำลัง sideway up ขึ้นไปนะครับ RSI อยู่ที่ 30 นะครับ RSI นะครับกำลัง sideway 31 ด้วยนะครับ จาก 30 ขึ้นไป 31 นะครับ นี่คือจังหวะของการเข้าช้อนนะครับ แล้วก็ MACD ก็กำลังจะ sideway ขึ้นไปยืนเหนือตอนนี้ยืนเหนือเส้น ยืนต่ำกว่าเส้นสัญญาณยืนต่ำกว่าเส้น zero นะครับ แต่เดี๋ยวจะปรับขึ้นไป แล้วก็ volume เป็น volume เข้าเล็กน้อย เพราะว่าถ้าดูยังไม่เป็นนะครับ ทุกคนก็จะหนีออก แต่ว่าตอนนี้เราจะซื้อในข่าวร้ายนะครับ แล้วก็ทำกำไรขึ้นไป หลังจากที่ข่าวร้ายพ้นผ่านไปนะครับ มี volume ที่ 38.97 million นะครับ WHA ตรงนี้ช้อนนะครับ มาที่ตัวที่ 4 นะครับ 1 2 3 4 5 ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ตัวที่ 5 นะครับ นั่นคือ KTB KTB วันนี้บวกขึ้นไป 0.25 สตางค์ไม่สนใจว่าเซ็ตจะติดลบไปเท่าไหร่นะครับ โดยราคามาอยู่ที่ 26.75 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกขึ้นไป 21%นะครับ ยังคงยืนยันเป็นขาขึ้น แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป 7%นะครับ แม้ว่า 1 อาทิตย์ผ่านมานั้นราคาบวกขึ้นไป แต่ยืนพื้นคือ 0.00%นะครับ PE อยู่ที่ 8.42 เท่า แล้วก็มี yield ที่ 1.78% นะครับ แล้วก็มี EPS ที่บวกไว้ 1.63% ต่อหุ้นนะครับ นี่คือกำไรสุทธิ ส่วนการปันผลก็คือ 1.55 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ เมื่อสักครู่เห็นว่าบวกขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้ราคากลับมาที่ 0.00 สตางค์เรียบร้อยนะครับ ไปดูจังหวะกราฟนะครับ ราคายังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ ย่อลงมาเป็นสีแดงเล็กน้อย แต่ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป แล้วก็การ XD ข้างหน้านะครับ คือมันจะเป็นไปตามจังหวะพอดีนะครับท่านนักทุนครับ จังหวะอะไรครับ คือมันเป็นจังหวะที่จะต้องไปชน Bollinger Band แล้วก็ Linear Regression ตรงนี้นะครับ พอชนตรงนี้เสร็จสิ่งที่เขาจะทำมาคือเขาจะต้องร่วงลงมา ร่วงลงมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าดูจากตรงนี้ท่านก็บอกว่า ควรที่จะถือเก็งกำไรให้ไป ทำกำไรที่ราคา 29 บาทก่อนนะครับ ราคาจะ sideway ขึ้นไปที่ 29 บาทนะครับ เพราะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 27 บาทนะครับสำหรับ KTB นะครับ พอไปถึงตรงนั้นจังหวะจะไปชนกับ XD พอดีนะครับ จังหวะจะไปชนกับ XD ตรง XD นี้ท่านก็จะเห็นราคาก็จะร่วงผอยลงมานะครับ พอร่วงผอยลงมาเราก็ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือจังหวะและการวางกลยุทธ์นะครับ แม้ว่าวันนี้ มี volume เข้าเล็กน้อยนะครับที่ 36.40 million MACD ยังคง sideway ยืนไปตั้งมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อนะครับ sideway ยืนเหนือเส้นสัญญาณยืนเหนือเส้น zero นะครับ RSI ก็กำลังพุ่งขึ้นไปชน overbought นะครับที่ 65 จุดนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนตัวนี้ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปและอดทนถือต่อไปให้ราคาไปที่ 29 บาทให้ได้นะครับ นี่คือแนวโน้มที่เราแนะนำให้ท่านนักทุน อดทนถือต่อไปนะครับ แม้ว่าหุ้นจะติดลบนะครับ เป็นสีแดงนั่นเอง แต่ว่าตัวนี้ยังคงมีโอกาสพุ่งขึ้นต่อ และตอนนี้ก็บวกขึ้นไป 0.25 สตางค์ เพราะฉะนั้นโอกาสดีๆเช่นนี้ก็ให้ท่านนักทุนได้ ฉวยโอกาสเอาไว้ให้ดีๆนะครับ ตาม step ที่เราแนะนำมานะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดประโยชน์ให้ทุกท่านเข้าเก็งกำไร แล้วก็ บางตัวก็ถอนตัวออกมานะครับ ดูเฉยๆนะครับ แต่ว่า วันนี้นะครับบ้านปูนะครับ กลุ่มบ้านปูถือว่าทำกำไรได้อย่างงดงาม ก็ยินดีกับท่านที่ ถือบ้านปูไว้ด้วยนะครับ กรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันเอาไว้ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาใน YouTube นะครับ ถ้าเกิดท่านสมัครสมาชิกก็จะเสียค่าใช้จ่ายเพียง 30 บาทต่อเดือนนะครับ 30 บาทต่อเดือนเองนะครับ ตกวันละบาทเดียวนะครับ ก็โปรดพิจารณาด้วยนะครับ ยังไงไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดี ครับ
We did it. We really did it. I knew we could.